ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการทำสูตรยาฆ่าหญ้าใช้งานเอง ซึ่งทำคลิปต่อเนื่องมาสามคลิป ผมเองก็ค้นหาข้อมูลมาทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน ลองเอามาทำตามแล้วเอาไปใช้งานจริงดูปรากฏว่ามันก็สามารถใช้งานได้ ทุกวันก็ยังทำใช้อยู่ในสวนในไร่อยู่ มีเพื่อนๆหลายท่านสนใจและเขียนเข้ามาถามบ่อย เพราะอาจจะหาคลิปดูไม่เจอ หรือยังดูแล้วไม่ประติดประต่อ วันนี้ผมเลยทำคลิปเพื่อสรุปให้ดูว่าถ้าจะทำสารกำจัดวัชพืชตามคลิปของผมเนี่ยต้องดูคลิปไหน ต้องบอกงี้ครับว่าที่ผมแยกออกเป็นสามคลิป เพราะว่าในแต่ละคลิปเนี่ยมันจะมีความยาวมาก เพราะจะต้องอธิบายรายละเอียดที่มาที่ไป แล้วก็อธิบายขั้นตอนต่างๆ ต้องขออภัยที่ทำให้หลายๆท่านเกิดความสับสน วันนี้เลยทำคลิปสรุปเผื่อท่านที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก่อนก็จะสามารถดูได้ง่ายขึ้น คลิปแรกที่ผมลงเนี่ยหน้าตาปกจะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อหาด้านในเนี่ยจะเป็นการทดลองให้ดูก่อนว่ายาฆ่าหญ้าเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง แล้วผมก็ทดลองแล้วก็ถ่ายทำให้ดูว่ามันเป็นสารกำจัดวัชพืชในสูตรเผาไหม้ โดยเฉพาะวัชพืชใบแคบเนี่ยจะตายเร็ว ฤทธิ์ของสารกำจัดนี้เนี่ยจะเป็นฤทธิ์สูตรเผาไหม้ครับ มันอยู่ที่ระยะเวลาในการหมัก เพราะจากที่ผมใช้งานเองเนี่ยแล้วเหลือใช้งานข้ามปี ปรากฏว่าดูว่าฤทธิ์ที่เหลือใช้งานข้ามปีเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้ดีกว่า สูตรที่เพิ่งเริ่มทำครบใหม่ๆ ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำเอาไว้เยอะ แล้วก็หมักเอาไว้ใช้ข้ามปีเลยครับตอนที่ทำใช้งานใหม่ๆเนี่ยช่วงนั้นสารเคมียังราคาประมาณไม่ถึงห้าร้อยบาทต่อแกลลอน แต่ตอนนี้พอจะทราบราคาคร่าวๆว่าขึ้นไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปของการทดลองดูนะครับ เพื่อให้เห็นว่าความแตกต่างระหว่างหลังที่ฉีดไปแล้วเนี่ยมันสามารถกำจัดวัชพืชได้จริงหรือเปล่า ส่วนคลิปที่สองเนี่ยชื่อก็จะเป็นตามที่ที่หน้าปกบอกเลยนะครับ คลิปนี้จะบอกถึงขั้นตอนการทำสูตรยาฆ่าหญ้าว่าจะต้องทำสารจุลินทรีย์ตั้งต้นก่อนต้องใช้หลายตัวมาผสมกันแต่แต่ละตัวหาได้ไม่ยากครับ ลองดูในคลิปอีกทีนะครับ แล้วค่อยทำตาม สิ่งสำคัญของการทำหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วเนี่ย เราใส่ในขวดปิดฝาไว้ให้สนิท ภายในเจ็ดวันนี้เนี่ยห้ามเปิดขวด ห้ามเขย่าขวด เพราะด้านในจะค่อยๆเกิดแก๊สขึ้นมา คล้ายๆน้ำอัดลมหรือว่าเบียร์ ถ้าเราเขย่าเนี่ยมันจะเกิดแก๊สแรงดันขึ้นมา ถ้าครบเจ็ดวันแล้วเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยให้นอนขวดแล้วค่อยๆเปิดฝาทีละนิดละนิดละนิดเพื่อให้แก๊สเนี่ยออกมาทีละหน่อย อย่าเปิดฝาทันทีนะครับ เพราะมันจะมีแรงอัดแล้วก็มีฟองออกมาเยอะมากทำให้เกิดการสูญเสียได้ ลองดูและทำความเข้าใจในคลิปอีกทีนะครับ ส่วนคลิปที่สามเนี่ยหน้าปกจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเราได้จุลินทรีย์ตั้งต้นแล้วเนี่ยเราจะต้องนำไปหมักร่วมกับสารตัวอื่นๆด้วยเช่นเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี น้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ และกากน้ำตาล ซึ่งสารเหล่านี้ก็หาได้ไม่ยาก ในสูตรนี้ถ้าเราหมักครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นสารกำจัดแมลงเพลี้ยหนอนได้ดีมาก ผมเองก็ใช้เป็นประจำ และสามารถฉีดพ่นได้บ่อยๆไม่มีอันตราย สามารถใช้กับนาข้าวพืชสวนพืชไร่แม้กระทั่งไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลยเนื่องจากที่บ้านจะมีต้นไม้ใหญ่แล้วผมก็เอาใบไม้เนี่ยคลุมไว้บริเวณใต้ต้นก็จะเกิดแหล่งที่หลบที่อยู่อาศัยของยุงและแมลงตัวเล็กๆพอผมฉีดพ่นสารพวกนี้ลงไปในบริเวณนั้นเนี่ยปรากฏว่าพวกยุงพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะหายน้อยลงไปเยอะเลย มันอาจจะไม่ชอบกลิ่น ก็เลยต้องหนีไปอาศัยอยู่ที่อื่น เพราะฉะนั้นสารตัวนี้เนี่ยจะออกฤทธิ์เป็นสารกำจัดแมลงเนี่ยตั้งแต่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากการหมักไปจนถึง เก้าสิบ วัน ก็ลองจดวันที่เอาไว้นะครับ ถ้าครบ เก้าสิบ วันแล้ว ถือว่าเป็นยาฆ่าหญ้าหรือว่ายากำจัดวัชพืชในสูตรเผาไหม้ เพราะว่าฤทธิ์ของเขาจะแรงขึ้น สามารถเอาไปใช้ในลักษณะงานที่เป็นการกำจัดวัชพืชได้เลย ข้อดีที่ผมเห็นอีกอย่างก็คือผมเอาสารกำจัดวัชพืชอันนี้ไปใช้ในแปลงมันสำปะหลัง เวลาเราฉีดแล้วเผลอโดนต้นมันสำปะหลังเนี่ย ถ้าเป็นสารเคมีที่สูตรเผาไหม้เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นมันมีปัญหา ซึ่งอาจจะตายได้ แต่ตัวนี้ไม่เป็นไร แต่ไม่ควรตั้งใจฉีดตรงๆนะครับ ควรจะหลบเลี่ยงก่อน เพราะฉะนั้นในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรสำหรับใช้ผสม เวลาเราได้จุลินทรีย์ตั้งต้นแล้ว ก็เอาไปหมักอีกครั้งหนึ่ง เป็นสูตรสารกำจัดแมลงและเพลี้ย และจะกลายเป็นสารกำจัดวัชพืชเมื่อระยะเวลาเกินสามเดือน หวังว่าคลิปนี้คงพอมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ และอาจจะช่วยทำให้การค้นหาคลิปเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น ดูจากหน้าปกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ